สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอันเอาของรางวัลมามอบให้แม่เนอะ
เจ้า
อันนี้อยู่บ้านเดียวกันเนาะ
เอาเนี่ยมัน
พอดีว่าไปหาแกไปอยู่ก็เลยมาฝากแม่ไว้
ก็งามเมืองกับแม่ขัวนี่
ครับ อันนี้เป็นของคุณแม่อันนงลีงามงามเมือง
เหมือนกัน เออ อันนี้เสาใจเนี่ย
อันนี้แม่เสาใจคนนี้เคยเป็นญาติด้วยกัน
เออเข้าใจคำสิง <laughs> อย่าเดียวกันนะ
<laughs> ญาติด้วยกันบ้านด้วยกัน
เออเจ้า
ครับ บ้านไหนครับแม่
บ้านไชยงาม
ครับบริงามเนาะตำบลแม่แวนนะเนาะอำเภอเป้าครับ
ตำบลแม่แวน
แม่ส่งคูปองฟาดไปแม่ใจฟาดกับสวนลำไยกันครับ ใจกับอย่างห้องอ่ะ
สวนลำไยน่ะกับบ้านนี่เหีย
ที่ บ้านนี้มีกับสวนที่บ้านที่สวนนะแม่เนาะ
ที่สวนมีสีไห่แล้วก็หางตรงมีหำสีไห่มีเบี้ย
ครับใจสูตรอาจารย์มนต์ชัยหมดค่ะ
หมดเลย
ครับ อันนี้แม่ใจอันปุ๋ยยอดปุ๋ยตั้งแต่เมื่อใดครับ
แล้ว ก็เมื่ออันเริ่มเก็บอ่ะหันแล้วเป็นแล้ว
เก็บเสร็จเนาะ
เออ
ตัดแต่งกิ่งเนาะ
แม่นน่ะ
ใส่ปุดล็อกใส่
ใช่ยังอ่ะ
ไอ้สูตรหนึ่งอย่างมาตลอดป่น
น่ะไปเอาตีน้องฮะ
ป่นฟาดมาตลอด
เออ
สูตรอาจารย์มนต์ชัยนั่นเนาะ
สูตรเดียวกันนะ
จีจี้
จีจีเอามาสิบสูตรอ่ะ
ครับ
ผลสองรอบอ่ะ
สองรอบทานดอกสุดยอด
กูเตือ เออ
เปิดตาดอกกี่รอบแล้วแม่วันเนี้ย
สามล่ะ
สามรอบแล้วเหรอ
เจ้า
ตอนนี้หันเป็นดอกชัดเจนแล้วเนาะ
เออ
ครับ อันแล้วก็อันนี้แม่ใจฟาด ต่อเนื่องมาโดยตลอดหลายปีแม่ผลผลิตลำไยกูปีก็ครับ
ปีแรกได้แสนบาทอยู่นะ
นะอันนี้ใจสารนนทีอย่างแล้วแม่
ธันวาก็มกรา
ฮะ
มันรอบแรกธันวารอบสองสองตัว
ครับ ครับ
สองตัวต้นเดือนมกรา
อ๋อครับ
ในเดือนปลายอาการเนี่ย
เดี๋ยวนี้จ่อมันยาวแล้วเหรอแม่มันเป็นดอกชัดเจนแล้วเนาะ
อันน่ะเราปีละหน่วยนัก
ปีแล้วนี่หน่วยนักราคาแพงเนาะ
เออหน่วยนักแกนใหญ่แปลงมาได้สตางค์
ได้ได้ตังค์นักเนาะปีนี้ก็เลยดูแลบำรุงเต็มที่
เออดูแลดีนะอยู่บ้านต้นแหนพุ่น
เอ่ออันนี้ก็ ปีนี้ก็จ่อดีอยู่เนาะประสบความสำเร็จอยู่จ่องามอยู่ครับ
กันน่ะ มันได้สองเดือนแต่นั่นเนี่ย
ครับไปได้จะว่าแม่สี่สิบกว่าวันนะครับเนี่ยก็ถือว่าออกกูจ่อกูหยอดเนาะ
กันนั่นน่ะ กันน่ะ เอาเป็นคนยองเหรอคนละพูด
อืม เอายองเหลือปูนเหรอ
อยู่ละคน
ในบ้านเก้าอยู่ไหน
อยู่บ้านหิมปิง
หิมปิงหรือปูน
จ้ะ
เอายองซะหน่อยอ่ะอูอูอาจารย์มนชัยฝากยองซะหน่อยอ่ะ
<laughs> สวัสดีเจ้า
หรือปูนเหมือนกันเนาะ
อย่าปูนนะเจ้าอยู่มาอยู่เพียงได้สี่สิบห้าปีละ
โอ้ยัง
มามาอยู่สองอ่ะเดี๋ยวนี้สี่หกสิบแปด
เออ เออ
อยู่หกสิบแปดแล้วเขาลืมกับลืมบ้ามท้องแปะตาไอ้วันอู่ยองหมดเลย
ยองหมด <laughs> ใจฟาดอาจารย์มนชัยดีใจตลอดเลยเนาะ
เออใจตลอดแต่แต่เลยอ่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณแม่นักๆแม่แม่เสาใจสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> แม่ตุ้ยแม่ตุ้ย
ผมไม่ตุยครับ